สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับข่าวเล่าความนะคะพบกับดิฉันกุลธิดาชวนกุลค่ะ
และผมปรินทร์ภูริภัทรพันธ์ครับ
ในช่วงแรกของเราวันนี้นะคะจริงๆก็จะเป็นประเด็นทางการเมืองแต่ว่าอยากจะพูดถึง
ครับผม
Facebook กันหน่อยเพราะว่า Facebook ในปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นที่นิยมมากแรกๆนะคะคุณป๊าคุณผู้ชมก็อาจจะเป็นแบบของวัยรุ่นเอาไว้ติดต่อสื่อสารกันตอนหลังๆเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
นักการเมืองค่ะก็ใช้ Facebook เนี่ยเป็นช่องทางในการสื่อสารกับพี่น้องประชาชนแต่เห็นวันนี้คุณปาร์คเตรียมข้อมูลมาเนี่ยเป็นสื่ออันตรายเหรอคะ
ครับผม ครับผมพูดถึง Facebook ที่เป็นที่นิยมในสังคมไทยเนี่ยนะครับ ได้ออกมาเป็นประเด็นร้อนแรงครับว่าเป็นสื่ออันตรายสาเหตุจาก การทำให้เป็นโรคอ้วน
โอ้
ถังแตกขี้เกียจได้เลยครับคุณแอนครับ
ยังไงคะ
ครับผมจาก Facebook นะครับมีทั้งข้อดีและข้อเสียตามที่เรารู้กันนะครับ ข้อดีก็คือว่าเราสามารถเข้าหาหรือว่าเข้าสื่อได้หลาย ๆ ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนของเราที่รู้จักกันมานานแล้ว หรือว่ารู้จักกันปัจจุบันนี้นะครับ แต่ข้อเสียเหมือนกันครับ
อืม
ก็มีเหมือนกันครับพอยิ่งเพื่อนมากเท่าไหร่เนี่ยนะครับทำให้แนวโน้มความเป็นความอ้วนถังแตกหรือขี้เกียจก็ยิ่งเพิ่มเป็น double เลยทีเดียวครับ
โอ
ใช่ค้รับ อันนี้คือคำยืนยันนะครับจากทีมของวิจัยของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งทำการทดลองของผู้ที่เสพติด Facebook จำนวน 500 คน
อืม
เพียงเล่น Facebook แค่ 5 นาทีก็สามารถประมูลซื้อสินค้ากว่ากลุ่มที่ซื้อสินค้าออนไลน์อื่น ๆ ซึ่งหมายความว่าเป็นแนวโน้มไม่ถังแตกนั่นเองครับ
อืม
และนอกจากนี้นะครับในขณะเดียวกันสาวก Facebook นะครับที่เล่น Facebook นานๆเนี่ยนะครับมักจะสั่งซื้อของหวานมารับประทานเพื่อตบรางวัลดีๆขณะเล่น Facebook
อ่า
ถ้าดังนั้นนะครับเป็นเหตุอย่างนี้นี่เองครับทำให้ความอ้วนเนี่ยครับถามหา
อ่า
ใช่ครับดังนั้นนะครับถ้าไม่พยายามลดละเลิกนะครับ เจ้าเครือข่ายอันทันสมัยที่สุดของเรานี่แหละครับจะทำให้เราเนี่ย ถามหาถึงความอ้วนถังแตกและขี้เกียจได้เลยครับคุณนายครับ
อืม เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้อะไรทุกอย่างล่ะค่ะคุณผู้ชมก็มีทั้งข้อดีข้อเดียทำไมข้อดีแล้วก็ข้อเสียเพราะฉะนั้นต้องรู้จักใช้อย่างมี
จะอะไรนะฮะ
วิจารณญาณนั่นเองเอาละค่ะข่าวอีกหนึ่งข่าวค่ะที่จะนำเสนอคุณผู้ชมค่ะเร็วๆนี้อย่างที่เราทราบกันดีค่ะหลังจากที่ประธานาธิบดีบารักโอบามานะคะได้รับตำแหน่งเป็นสมัยที่2เร็วๆนี้ค่ะก็จะมีการมาเยือนทั้งประเทศพม่าแล้วก็ประเทศไทยแต่เดี๋ยวจะมาเยือนประเทศไทยเป็นประเทศแรกเลยด้วยนะคะ
ใช่ครับ บารักโอบามาประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับ จะมาเยือนประเทศไทย ใน วันที่ 18 พฤศจิกายนนี้ครับ โดยที่จะมาใน 3 ประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ ได้แก่พม่าไทยและกัมพูชาในระหว่างวันที่ 17 ถึง 20 พฤศจิกายนครับ ซึ่งจะเข้ามาในการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 21 ในประเทศกัมพูชานะครับ โดยมีคิวเข้าพบนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับ นายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลในวันที่ 18 พฤศจิกายนครับ ในวาระครบรอบ 180 ปี ความสัมพันธ์ไทยสหรัฐครับ ซึ่งจะเดินทางมาครั้งนี้นะครับ รปภ.ของโอบามาเนี่ยได้เข้มงวดที่สุดเลยครับในการตรวจสอบเรื่องความปลอดภัย ถึงขนาดตรวจทุกซอกทุกมุมในทำเนียบรัฐบาลกู้ฟ้าไปจนถึงดาดฟ้าเลยครับผม
โอ้โห ตั้งแต่ไหนนะคะ
ตั้งแต่ทุกซอกทุกมุมในทำเนียบรัฐบาลตั้งแต่ข้างหน้าเลยครับยันไปถึงดาดฟ้าข้างบนเลยครับ
อ่า อ๋อ โอ้โห
ช่วงนี้เมืองไทยเนื้อหอมนะครับไม่ว่ารัฐบาลของบารักโอบามาหรือว่านายกของประเทศจีนเนี่ยแวะเข้ามาเยี่ยมเยียนเรื่อยๆเนี่ยนะครับ
ใช่ ใช่แล้วนี่แหละค่ะก็ถือเป็นความสัมพันธ์อันดีนะคะที่ทางท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรค่ะ
ครับผม
ได้สร้างไว้นะคะเลยทำให้มวลมิตรมหาประเทศของเราเนี่ยค่ะมีทั้งท่านนายกไปเยือนแล้วก็เขามาเยือนเราก็ถือเป็นเรื่องดีๆที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศไทยขณะนี้นะคะวันนี้ดิฉันกุธิดาชวนกุล
และผมปรินทร์ภูริภัทราพันธ์ครับ
ค่ะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ได้ครับ